โคฮาคุชอบ Valorant ไหม
ก็คือวาโลแรนสกี
ไม่ そう
<laughs>
そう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 。あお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 。
โคฮาคุ โคฮาคุ
何？
โคฮาคุ ชอบดีจังไหม
ちょっち
ชอบดีจังไหม
ไม่って言って。
この場所は
ไม่
科学の実態を表している。
ชอบดีจังไหมพี่อย่าไป
愚かしさの証。
โอเคโอเคโอเค
บอกเขา ชอบดีจังไหม
ไม่
何答えてよ前ってあそれ
何？そっちじゃない。
うんชอบดีจังไหม
ไม่สู
ชอบดีจังไหม
ไม่สู
ไม่ชอบ
เสมอต้นเสมอปลาย
<laughs> อ่ะเด็กมันซึนอ่ะก็งี้แหละ
ชอบแพตตี้ไหมชอบแพตตี้ซังไหม
สู
อ่ะเจ๋ว
We are, fuck you. We are, fuck you. 嘟嘟哒嘟哒哒哒哒哒嘟嘟哒哒哒哒哒哒哒。